กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม FS 22 นะครับผมวันนี้ก็จะพาทุกคนมาขุดดินอีกแล้วนะครับผม นี่ฮะเราได้ทำการย้ายรถมาลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้างานที่เราจะขุดนะครับผมแต่ว่ารู้สึกว่ามันจะรกซะเหลือเกินนะครับก็เดี๋ยวเราจะทำการเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ก่อนนะครับให้มันสะอาดแล้วก็ค่อยขุดดินนะครับผมซึ่งเราจะใช้รถสิบล้อช่างเอี่ยวนะครับผมในการขนดินไปเทนะครับผม นี่ฮะก็เดี๋ยวเราจะขับแมคโครเนี่ยเอาบุ้งกีเนี่ยกวาดทำความสะอาดตรงนี้ก่อนนะครับเพราะว่ามันรกซะเหลือเกินนะครับผมโอเคครับผมมาก็เดี๋ยวเราจะเริ่มงานกันเลยนะครับผมเดี๋ยวมาดูนะครับผมว่าการแบบเคลียร์พื้นที่ในเกม FS 22 เนี่ยนะครับผมมันจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวเราจะทำความสะอาดก่อนเลยนะครับผม นี่ฮะนี่เอาบุ้งกีกวาดไปแบบนี้เลยครับผมนี่มันจะสะอาดแบบนี้เลยนะครับเป็นไง โอ้โหสมจริงมากเลยนะครับผมนี่ฮะ กวาดหมดเลยครับผมกวาดหมดเลยนะฮะนี่ครับตรงที่มันแบบมีหญ้ารกๆนะครับผมเอาบุ้งกีปัดแบบนี้นะฮะ หญ้ามันก็จะตายเองนะครับผมหญ้ามันก็จะหลุดออกนะฮะ แบบนี้นะครับผม เราจะทำเฉพาะตรงที่เราจะขุดแค่นั้นนะฮะเป็นพื้นที่ที่เขาไม่ได้ใช้งานนะครับตรงนี้มันก็เลยแบบรกนิดหน่อยนะครับผม ไม่เป็นไร แค่นี้เราแบบสบายอยู่แล้ว โอเคครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตทำความสะอาดตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เวลาทำงานก็จะได้ง่ายนะครับผม โอเค กวาดออกก่อนครับผมกวาดออกก่อนนะฮะนี่ สกปรกมากเลยอะรกนะครับผมดูดิ รกมากนะครับผมรกมากนะฮะเดี๋ยวผมจะทำให้รถมันแบบรถมันเปื้อนนะทุกคนนะเพิ่มอรรถรสในการเล่นนะครับผมนี่เป็นไง <laughs> ก็เท่นะครับ เอาละเดี๋ยวเราย้ายรถช่างเอี่ยวมาตรงนี้แล้วกันนะครับผม โอเค เราจะจอดข้างๆรถแมคโครแบบนี้นะครับผม ต้องจอดใกล้ๆนะเพราะว่ารถแมคโครคันนี้มันเป็นรถแมคโครรุ่นใหญ่แล้วก็แขนมันสั้นนะครับ
Nope.
มันสั้นมากสังเกตดูนะครับผมแขนสั้นกระติ๊ดเดียวนะครับผม <laughs> โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ สวยงามพระราม8นะครับผมเดี๋ยวเราจะเริ่มขุดกันเลยนะครับผมไปฮะ ขุดเลยครับขุดเลยนี่เดี๋ยวขอตั้งมุมกล้องไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเวลาขับมุมมองภายนอกก็จะได้มองเห็นง่ายหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาตั้งโหมดก่อนนะครับผมซึ่งเราจะต้องกดตัว X นะครับผมอันนี้คือการขุดนะครับผม ขุดลงไปเลยฮะนี่ครับผมโอ้ย ลืมพับบุ้งกีว่ะดินหล่นเลยนะครับผมไม่เป็นไรนะฮะ มือใหม่ครับมือใหม่ครับขับรถแมคโครรุ่นใหญ่เนี่ยมันก็จะขับยากนิดนึงนะครับ บุ้งกีใหญ่มากนะฮะ คอกสูงด้วยครับรถช่างเอี่ยวนะครับผม รถช่างเอี่ยวคอกสูงครับมันก็เลยแบบมันเล็งลำบากนะครับ คือตอนนี้ FS 22 นี้ผมยังไม่ได้แปลงรถพวกรถ10ล้อขนดินลงมาเลยนะครับก็เลยต้องใช้รถช่างเอี่ยวไปก่อนนะครับผม ก็เป็นกระบะ3มิตรนะฮะมันเป็นดัมเหล็กนะครับมันก็เลยขนดินได้นะฮะ ขนงานเกษตรก็ได้นะครับผม ขนงานเกษตรขนงานหินนะฮะได้หมดนะครับแต่รู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยผมจะเทเลยกระบะว่ะผมมองไม่เห็นน่ะ เดี๋ยวเราต้องเล็งดีๆนะครับผม ขออภัยด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับมือใหม่นะครับนี่ฮะผมก็มือใหม่นะ ดูดิ เฮ้ยผมเทตรงปะเนี่ย รู้สึกว่ารถเรานี่จะจอดอยู่แบบ ใกล้เกินว่ะ <laughs> ดูดิเดี๋ยวเราเอาบุกี้สกิดรถไปฝั่งโน้นก่อนดีกว่าผมขี้เกียจลงรถมากเลย โอเค นี่ประมาณนี้ สกิดมากไม่ดีครับผมเดี๋ยวพังนะฮะ โอเคครับผม ประมาณนี้ก็ยังโอเคเว้ย พอดีเลยนะครับ ฮะเดี๋ยวเราขุดถอยหลังมาเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมค่อยๆขุดนะครับไม่ต้องรีบ นะค่อยๆเก็บงานนะครับ โอเคเฮ้ยเทผิด ผมชอบโยนแบบนี้ว่ะมันเลยอ่ะเนี่ย ผมกะผิดว่ะเดี๋ยวผมต้องถอยรถไปโคใหม่ละ จอดรถไปโคใกล้เกินไปแล้วดูรถช่างเอี่ยวดิตูดลอยละตอนนี้ <laughs> โอเคผมว่าผมพอก่อนดีกว่านะครับผมเดี๋ยวผมเอาดินไปเทก่อนนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวใส่ไปเยอะก็แบบมันเป็นข้อสูงด้วยเนาะเราก็ต้องแบบเข้าใจอะนะ แต่ว่าตอนนี้ผมจะออกได้หรือเปล่า ชิบหายแล้วเราติดอุ้ย ได้เปล่าได้เปล่า อุ้ยหลุดไป <laughs> หลุดไปติดกองดินเบ้อเร่อเลยนะครับผม ซ้ายขวาเลยนะฮะ โอ้โหดูดิ โอ้โหยกเยกยกเยกเลยนะครับ โอ้โห ใส่มานะครับผมดูเยอะเหมือนกันนะ ฮะเดี๋ยวขวาครับผมเดี๋ยวขวานะครับ เดี๋ยวขวาครับผม ไปฮะ อ๋อสามชา โอเคครับผมนี่ฮะเดี๋ยวเราจะเอาดินมาปรับ พื้นที่ตรงนี้นะครับผมที่มันแบบ มันไม่เสมอตรงนี้นะฮะ ไม่เป็นภูเขาครับตรงนี้ โอเคตรงที่มันเป็นหลุมเนี่ยเราก็จะเทถมไปเลยนะครับ นี่ฮะสังเกตดูตรงนี้มันจะเป็นภูเขาครับผม เดี๋ยวเราเทเลยครับ นี่ครับผม โอเคสวยงามครับผมสวยงาม ออกงานแม่เดียวนะครับผมรถช่างเอี่ยวเราวันนี้นะฮะ ขออนุญาตช่างเอี่ยวด้วยนะครับผม โอเคเรียบร้อยไปฮะเดี๋ยวเราไปเอาเที่ยวต่อไปกันเลย ไปวัยรุ่น let's go ครับผม ต้องปฏิบัติตามกฎจราจรหน่อย ซึ่งหน้างานกับที่เทของเรานี่คือแบบมันอยู่ใกล้กันมากเลยอ่ะ ห่างกันแค่ประมาณ 200-300 เมตรเองนะครับ <laughs> ใกล้กันมากเลยนะฮะ โอเคกลับรถก่อนครับกลับรถก่อน กลับรถแป๊บหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวรอบนี้ผมต้องแบบจอดลายนี้ดีไหม เนี่ยเราจะได้แบบกะระยะถูก แบบประมาณเนี้ย เนี่ยน่าจะได้อยู่นะครับผมนี่ฮะ โอเค จอดลายข้างนี่ผมกะระยะไม่ถูกอ่ะกะระยะยากมากเลยนะครับ <coughs> กะระยะยากมากนะครับผม โอเคฮะ เริ่มขุดกันต่อครับผมโอ้โหโคตรไกลว่ะ อันนี้ใกล้หรือไกลวะ <laughs> โอ้กะระยะไม่ถูกเลย โอ้ยสุดพอดี สุดพอดีมันไกลเกินไปเปล่าลูกพี่ ผมว่ามันไกลเกินไปนะ ประมาณนี้ประมาณนี้ <laughs> โอเคนะฮะ เริ่มขุดกันได้ครับผมขุดกันต่อครับขุดกันต่อ ฟืบนี่ครับผม คือรถแมคโครรุ่นนี้นี่คือแบบไม่ต้องออกแรงเยอะนะครับ กำลังเหลือๆนะครับผมสำหรับงานแบบนี้นะฮะขุดดินชิวๆ จริงๆแล้วรถคันนี้มันเป็นรถเหมืองนะครับคันใหญ่แบบนี้นะฮะ เป็นรถเหมืองแต่เราเอามาขุดงานเล็กๆแบบนี้นะครับผม ก็ดีอย่างนะมันขับง่ายนะครับ แต่ว่าเราต้องแบบทำความคุ้นชินกับมันหน่อย แรกๆอาจจะงงนิดนึงนะครับผมเพราะว่าเราขับแต่ใน FS19 นะครับมันก็จะอีกแบบหนึ่งเนาะ นะครับผม คือมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันหรอกแต่อารมณ์การขับอารมณ์การเล่นน่ะมันคนละแบบกันนะครับ ก็เลยแบบงงๆนิดนึงนะฮะ นี่ครับผม ขุดได้ทุกที่นี่ครับนี่ขุดได้ทุกที่ด้วยนะฮะ สุดจริงครับ โอเคก็ค่อยขุดถอยหลังมานะครับผม ไม่ต้องรีบนะฮะ โอ้ผมคิดว่าผมน่าจะพอแล้วแหละทุกคน รถช่างเอี่ยวน่าจะเต็มแล้วอ่ะ ดูซิดูซิ โหยเต็มแล้วไปครับผม เอาไปเทกัน <coughs> ไปฮะขออภัยครับผมเสียงแหบนะครับ <laughs> คอแห้งไปหน่อย โหไม่มีคนส่งน้ำเลยอ่ะดูดิ อุ้ยโยกเยกโยกเยก โอ้โหหนักมากนะครับ หนักมากครับหนักมาก เอาเรื่องครับผมบนนี่ก็น่าจะหลายตันอยู่นะฮะอันนี้ขนาดใส่มาแค่ครึ่งนะ ครึ่งแบบพูนๆนะฮะ ดูดิ รอบนี้เดี๋ยวเราเทไหลมาจากเนินดีกว่าวะ โอเคครับเดี๋ยวเราเทข้างๆกันนะฮะ โหยแรงมาก ผมชอบมากเลยเสียงท่อเลย เร้าใจดีนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราเทจากตรงนี้ลากยาวมาแล้วกันนะครับ นี่ เฮ้ยเฮ้ยอย่าติดอย่าติดโอ้โหตูดลอย <laughs> ตูดลอยแล้ว โอเคสวยงาม สวยพอดีเป๊ะ ไปครับผม ช่างเอี่ยวลั่นทุ่งนะครับผม ทีมงานเมสซี่ก็สายนะครับโอ้โหวัตถุไปไว ไปครับโอ้โหปั๊มนี้นี่คือรถมาเติมน้ำมันเยอะมากนะครับดูดิ <laughs> โอ้ดู รถเต็มปั๊มเลยนะฮะมีปั๊มอยู่ข้างๆครับไม่ต้องกลัวน้ำมันหมดนะฮะ ฝั่งนี้รู้สึกว่าไม่มีรถวิ่งเลยนะครับรู้สึกว่านะเงียบกริบเลยอ่ะหรือว่าถนนมันยังทำไม่เสร็จวะ เพราะว่าตรงที่เราไปเทนี้ถนนมันสุดแค่ตรงที่เราเลี้ยวไปเทแค่นั้นเองนะครับ ผมว่าน่าจะถนนยังไม่เสร็จยังไม่ได้เปิดให้วิ่งมากกว่านะครับ เราน่าจะเป็นคันแรกนะครับผมที่ลุยก่อนเพื่อนเลย <laughs> โอเค ไปฮะลุยกันต่อนะครับผม ไปฮะลุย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  ขุดฝั่งนี้บ้างครับผม นี่ฮะ ขุดง่ายครับขุดง่ายครับ ฟันบุ้งกีอ่ะบอกเลยโคตรคมนะฮะ คมมาก วางนิดเดียวดีขุดเข้าอย่างดีดูดิ โอ้มันต้องออกแรงเลยมันเหมือนบ่อหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเราถอยนิดนึง ขุดฝั่งนี้บ้างครับผม สวยเดี๋ยวเราค่อยแต่งตามขอบๆนะฮะ ถอยหน่อยถอยหน่อย โอเคเต็มยังเอ่ยโอ้ยเต็มแล้วว่ะ ไปครับผมเดี๋ยวเราเอาไปเทก่อน เต็มแล้วครับเต็มแล้วโอ้โหดูดิ ดูแล้ว ดูแล้วขุดดีทุกคน โอ้ใหญ่มากนะฮะอันนี้น่าจะประมาณ2เมตรได้นะครับที่เราขุดลงนะฮะเพราะว่าเอ้ยใช่เปล่าวะ เฮ้ย3เมตรดิเพราะว่าเรานี่ก็สูงประมาณ170นะฮะน่าจะประมาณ3เมตรนะครับผม เป็นไงเป็นไง <laughs> เป็นบ่อเล็กๆนะครับโอ้โหโคตรเท่ อันนี้คือเราขุดดินไปขายเฉยๆนะเนี่ย ไม่ได้ขุดหลุมทำอะไรนะเนี่ย ไปครับผม โยกเยกกันเลยทีเดียว นี่มีใส่เกียร์ด้วย มีใส่เกียร์ด้วยครับผม โอ้โหภายใน เสียงลั่นมากนะฮะ ไปนี่มีมุมกล้องหลังด้วยครับมีกล้องหลังด้วย ถอยง่ายครับนี่ กล้องอยู่ใต้ อยู่บนลำโพงนะครับผม ลำโพงไม่ใช่ลำโพงที่มันมีเสียงนะไอ้ที่ต่อพ่วงอ่ะ <laughs> โอเคเทตรงนี้เลยนะครับ นำเลยนะฮะ โอ้ดินสวยมากเลยอ่ะดูดิ ไม่มีหญ้าปนเลยนะครับเพราะว่าเราได้ทำการเคลียร์หญ้าออกก่อนขุดนะครับ นี่แหละคือข้อดีนะฮะ โอเค โอ้วันนี้เราวิ่ง3รถแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนละกันนะครับผมเอาไว้มาต่อคลิปหน้าละกันนะฮะ รู้สึกว่าคลิปหน้านี้เดี๋ยวผมหาแมปใหม่มาเล่นดีกว่าว่ะแมปนี้มันเล็กนิดเดียวเองนะครับผมมันไม่ค่อยมีอะไรให้ทำนะฮะ ไม่ค่อยมีเขตก่อสร้างอะไรประมาณนี้นะครับผม คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมใครที่ดูจบแล้วก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยละกันนะครับผมใครที่ชื่นชอบด้วยนะฮะฝากกดติดตามนะฮะ คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับผมบ๊ายบายครับ โอ้นี่ครับผมอะไรนี่สิงห์ไฮเทคใช่ป่าวะ <laughs> โอเคครับผมบ๊ายบาย